าย กล้วยล้มใหม่ๆก็ไม่มี เราก็เข้าไปก็ลึกแต่ลึกไม่มาก เดี๋ยวจะลองเดินไปดูจุดที่ขนุนเยอะๆอีกที ถ้าขนุนหายแสดงว่า เขาจะ คงอยู่ไม่ไกลแถวนี้ เพราะตรงจุดนั้นนี่ขนุนสุกหอมมาก
อย่างน้อยก็ได้เจอลิงแล้ว
อย่างน้อยครับมาสำรวจช้างได้เจอลิง <chuckles> แต่ไม่แน่นะครับบนอุทยานอาจจะ มีอะไรให้เราดู แต่ช่วงหน้าฝนนี่ ช้างเขาจะเก็บตัวจริง แต่ถ้าเป็นปลายปีนี่ ออกมาเดินกันเต็มมาก
เนอะใหม่ๆไม่มีเลยเนอะ
ครับ รอยใหม่ๆไม่มีเลยครับ เดี๋ยวเราลองดูตรงข้างหลังวิหาร ที่เป็นสวนขนุนเยอะๆ ว่าขนุนหายไปบ้างไหม เราก็เดินมาถึงทางออก ก็ทำเอาเหงื่อตกเหมือนกันนะครับ วันนี้ออกมาจากบ้าน ประมาณ 9:30 ถึง 10 โมง แล้วก็ มาถึงประมาณเที่ยงครึ่งบ่ายโมง ฝนตกยาวก็หลบฝนเนี่ยฝนหยุด ถึงได้เดินออกมา แสดงว่าจุดนี้เราก็เคลียร์ ว่างาทองไม่เดินกลับมา อันนี้จะเป็นวัดนางรองนะครับ วัดนางรอง งาทองมาเดินเล่นอยู่ หน้าวัด และหมาก็เห่า นะ เอาละครับ มีเจ้าตูบมาแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ งาทองมาเดินอยู่หน้าประตู เดี๋ยวลองไปดู รอยกล้วยนิดนึงครับ จริงๆหมาเขาจำได้นะครับ มาอยู่ 2-3 รอบแล้ว เป็นต้นขนุน ว่าขนุนหายไปหมดไหมเพราะว่าเป็นขนุนเยอะมาก ดูว่างาทองมากินบ้างไหม หรือว่าตอนนี้จะไปอยู่สวนกล้วยที่ไหน สักแห่งหนึ่ง จะมาตรงสวน ที่มีขนุนเยอะนะครับ ดูว่าเขาจะ มากินบ้างไหม ทางก็รกนะครับ บางทีกว่าจะได้ภาพได้คลิป ก็ เหนื่อยนิดนึงครับ แต่รู้สึกว่า ขนุนหายหมดเลยนะครับ <chuckles> ขนุนไม่มีเลยนะครับ แสดงว่า ไม่น่าจะเป็นคนเก็บ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ หรือว่าเป็นคนเก็บ อ๋อ ยังมีอยู่ แสดงว่าเขาไม่มาเลยตรงนี้ ไม่มีรอยเลย นะขนุนอยู่ไกลๆ สรุปว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวก็จะไปหาข้อมูล อีกที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจบการถ่ายทอดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ